ทีนี้มาดูข้ออื่นๆนะคะที่มันจะให้ประโยชน์ถ้าเกิดว่าเราทำได้นั่นก็คืออ่ะข้อสามนะควรที่จะออกกำลังกายในแบบที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสมดุล ของร่างกายเนี่ยนะอย่างน้อยสามวันต่อสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะป้องกันการบาดเจ็บก็คือการหกล้มเพื่อรักษาสมดุลร่างกายเนาะอย่างเช่นบางคนก็อาจจะไปฝึกเดินแบบฝึกเดินต่อเท้าหรือยืนกระต่ายขาเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือหรือฝึกกล้ามเนื้อแบบทีละข้างแบบนี้นะคะให้มีสามวันต่อสัปดาห์อันนี้มันจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บข้อสี่มาข้อสี่ก็คือว่ายืดเหยียดร่างกายนะอันเนี้ยนะยืดเหยียดร่างหรือการ stretching นะมันเป็นการป้องกันกล้ามเนื้อแบบหดเกร็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราออกกำลังกายอะเนาะนะไม่ว่าจะเป็นพวกโยคะอันเนี้ยดีนะคะอย่างที่แบบเมตวันทำนะคะ เอ่ออันเนี้ยได้นะคะยืดเหยียดร่างกายจะโยคะก็ได้หรือจะยืดเหยียดแบบไม่โยคะก็ได้นะคะก็คืออาจจะเป็นท่าต่างๆไปอันเนี้ยได้ควรทำนะคะอย่างน้อยสองวันต่อสัปดาห์อ่ะสุดท้ายก็คือประโยชน์ที่ ในวัยหกสิบห้าปีขึ้นไปจะได้รับเพิ่มก็คือการออกกำลังกายกับเพื่อนนะคะเป็นกลุ่มกับเพื่อนอันนี้ก็คือได้ประโยชน์มากกว่าในเรื่องของแค่ physical นะไม่ว่าจะเป็นการแบบรำไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะพวกนี้ก็คือมันก็จะช่วย ทั้งในเรื่องของได้ความสัมพันธ์ถูกไหมความสนุกสนานคลายเครียดได้ในเรื่องของความช่วยเหลือกันได้สังคมขึ้นนอกจากจะได้ประโยชน์ว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงป้องกันในเรื่องของความเสี่ยงจากการบาดเจ็บจากการล้มใดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยังแบบทำให้เราแบบได้ในเรื่องของความรีแลกซ์ความผ่อนคลายการออกกำลังกายเป็นกลุ่มจะให้ประโยชน์ที่มากกว่าการออกกำลังกายซึ่งสำคัญมากในวัยหกสิบห้าปีขึ้นไปอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะหมอศรินก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะว่าในการออกกำลังกายสำหรับวัยหกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยนะคะเป้าหมายของเรานะให้ไปที่อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะแบบออกกำลังกายปานกลางถึงหนักเจ็ดสิบห้านาทีต่อสัปดาห์ในกลุ่มที่ออกกำลังกายหนักมากอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือให้ทำ resistance exercise อย่างน้อย สองครั้งต่อสัปดาห์อันนี้ก็คือสองข้อนี้คือต้องทำนะส่วนอันอื่นๆถ้าทำเพิ่มได้ก็จะให้ประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมากก็คือในเรื่องของการ balance นะออกกำลังกายที่เลือกออกกำลังกายแบบ balance การ stretching นะคะแล้วก็การออกกำลังกายเป็นกลุ่มอันนี้ก็คือจะแบบได้เพิ่มก็ให้แบบที่บ้านนะคะใครที่มีพ่อแม่หรือว่าผู้สูงอายุที่ เราแบบดูแลอยู่การออกกำลังกายแบบเนี้ยมันจะให้ประโยชน์กับเขาได้มากนะแล้วเพิ่มความที่แบบมีสุขภาพดีแบบอายุยืนนะคะเออเนาะอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ถึงหกสิบห้าอ่ะไหนๆเรามาเจอกันแล้วอ่ะมีข้อมูลดีๆมาฝากเพิ่มอีกนิดนึงว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์นะถ้าเกิดว่าในคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ยืดอายุของเราได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเช่นในการเดินแบบเดินเร็วอะนะเดินเร็วถ้าเดินเร็วประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์จะเพิ่มยืดอายุร่างกายได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ปีแล้วถ้าเกิดออกกำลังกายแบบเดินเร็วประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ก็จะมีอายุยืนยาวเพิ่มไปอีก สองจุดห้า ปีถ้าเทียบกับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยคนที่ทำก็จะอายุเพิ่มขึ้นบวกไปอีก สองจุดห้า ปีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ออกกำลังกายอย่างน้อย สองร้อย นาทีต่อสัปดาห์ก็จะได้อายุที่มากขึ้นไปอีก สาม ปี หรือถ้า สี่ร้อย นาทีก็บวกไปอีก สี่ ปี ห้าร้อย นาทีก็บวกไปอีกประมาณ สี่จุดห้า ปีนะ อันเนี้ยมันจะเป็นที่เขาเก็บข้อมูลมานะประโยชน์ของการออกกำลังกายที่จะทำให้พวกเราเห็นว่าอ๋อ มันเป็นประโยชน์จริงๆนะ ถ้าเทียบกับคนที่แบบปกตินั่งนั่งนอนนอนเขาเรียกว่า sedimentary lifestyle นะ คือนั่งนั่งนอนนอนดูทีวีอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบลุกมาเดินใช้เวลาแบบอย่างเงี้ย อย่างที่เล่าให้ฟังไปแบบเนี้ยนะคะ ว่ากี่นาทีกี่นาทีอย่างเงี้ย คืออายุมันก็จะยืนยาวมากขึ้นกว่าคนที่ไม่ทำนะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างน้อยพวกเราก็จะได้รู้ว่าการออกกำลังกายเนี่ย ถึงแม้ว่า จะออกไม่ได้แบบตามเกณฑ์ขนาดแบบเยอะแยะมากมาย แต่ว่าทำน้อยก็ยังได้ประโยชน์ดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ โอเคนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ